โรงเรียนวัดมโนรม ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2497 ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ถนนสุขุมวิท ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก เมื่อปีพุทธศักราช 2499 ปัจจุบันมีอาคารเรียน 7 หลัง ผู้ก่อตั้งโรงเรียนคือ หลวงพ่อวิรัต วราสโพ ผู้อุปการะโรงเรียนคือ พระครูอาทรพัฒนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดมโนรม คำขวัญของโรงเรียนคือ มโนรมนิยมไทย วิชาการก้าวไกล ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง วิสัยทัศน์ พัฒนาสิ่งแวดล้อม พร้อมก้าวนำสู่ความเป็นเลิศ เปิดรับความร่วมมือจากชุมชน เป็นพลโลกที่ดี มีความเป็นไทย ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ได้แก่ นายมงคลสุวรรณกล่อม รับตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 ถึงปัจจุบัน มีแนวคิดหลักในการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ในการร่วมคิดร่วมปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีเขตพื้นที่บริการการศึกษา หมู่ 2 หมู่ 9 และหมู่ 10 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา 2554 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 1,275 คน แบ่งเป็นชาย 639 คน และหญิง 636 คน จำนวนบุคลากร แบ่งเป็น ข้าราชการ จำนวน 45 คน ครูอัตราจ้าง จำนวน 6 คน นักการภารโรง 1 คน พนักงานบริการ 1 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการจัดอบรมโครงการคุณธรรม จริยธรรมแก่เด็กและเยาวชน เพื่อให้เป็นคนดี มีจิตใจงาม แสดงออกได้ทางพฤติกรรม โดยเฉพาะความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และการเสียสละปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้อย่างดี กิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ได้แก่ กิจกรรมโครงการ 5 ส กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา การพานักเรียนไปทำบุญในทุกวันพระ นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถทางด้านการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ และสื่อความได้อย่างมีเหตุผล โดยจัดการเรียนการสอนแบบยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ และการสอนแบบโครงงาน นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตได้อย่างเหมาะสม ผลการแข่งขันทางวิชาการ ซึ่งแสดงความรู้ความสามารถของนักเรียน มีดังนี้ ปีการศึกษา 2553 เด็กหญิงธัญชนกแก้วแตง ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส ในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี เด็กชายณัฐดนัยเจริญรัตน์ ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการแข่งขัน AMAT ระดับประถมศึกษาตอนปลาย นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพทางด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา นันทนาการ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬานันทนาการ นักเรียนเป็นผู้ที่มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี น้ำหนักส่วนสูง และสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนดำเนินการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการอบรมในเรื่องการวิเคราะห์และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ตลอดจนสาระการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษาและวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน จัดกิจกรรมแนะแนว โรงเรียนมีห้องสมุดที่ได้มาตรฐาน 3D คือ หนังสือดี บรรยากาศดี และบรรณารักษ์ดี มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพียงพอ และมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการรักการอ่าน ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ โรงเรียนพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยมีการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานของสถานศึกษาและชุมชนอย่างครอบคลุม มีประสิทธิภาพต่อการใช้งาน สามารถนำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการและจัดการเรียนการสอนได้ การบริหารงานงบประมาณ เป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ เน้นคุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ มีแผนการติดตามการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน มีรายงานผลการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบและตรวจสอบได้ ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนในการจัดการศึกษา โดยสำรวจความต้องการในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์และเป้าหมายของการจัดการศึกษา รวมถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตรและจัดการเรียนรู้ให้แก่บุตรหลาน เป็นแหล่งวิทยาการในการแสวงหาความรู้ ทำให้สมาคม ชมรม หรือองค์กรภายนอกที่มีความเข้มแข็ง มาให้การสนับสนุนสถานศึกษาเป็นอย่างดี การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนและชุมชน มีโครงการกิจกรรม เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมอย่างชัดเจน ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร ผู้บริหารเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในงานวิชาการและการบริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นประชาธิปไตย ยึดหลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และมีคุณธรรมจริยธรรม ครูมีความรู้ ความเข้าใจหลักสูตร มีจิตวิทยาในพัฒนาการของนักเรียน สามารถนำความรู้ความเข้าใจ มาส่งเสริมและพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล มีทักษะในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เจ้าหน้าที่สนับสนุนการสอน เป็นบุคคลที่เข้าใจบทบาท หน้าที่ของตน และปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส และให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา ตระหนักในการเป็นแบบอย่างที่ดี มีความรู้ความเข้าใจแนวทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน การบริหารงานบุคลากร โรงเรียนจัดสร้างและกำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรอย่างชัดเจน จัดระบบนิเทศ ติดตามประเมินผล และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรทุกฝ่าย และพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบต่อเนื่องและทั่วถึง ด้านที่ 6 ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดโครงการกิจกรรมที่หลากหลาย โดยดำเนินการจนบรรลุผลสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจ แต่ละโครงการกิจกรรมนั้น สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ นโยบาย และเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ซึ่งส่งผลถึงคุณภาพนักเรียน ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม เน้นการทำงานเป็นระบบ ก่อให้เกิดประโยชน์ในวงกว้าง ทุกฝ่ายเกี่ยวข้องและปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ ยึดเป้าหมายของความสำเร็จของงานร่วมกัน ผลงานจากการดำเนินโครงการกิจกรรมดีเด่น โรงเรียนได้ดำเนินโครงการกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนรอบด้าน นักเรียนได้รับประโยชน์ มีผลงานที่ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้องและชุมชน โดยมีการจัดนิทรรศการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานอย่างแพร่หลาย ต่อเนื่องดังนี้ 1. รางวัลชนะเลิศการแข่งขันประเภท A-Math รุ่นประถมศึกษาตอนปลาย ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภท A-Math เกมกีฬาต่อเลขคำนวณ รุ่นประถมศึกษา ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครั้งที่ 3 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันซูโดกุ เกมถอดรหัสปริศนาตัวเลข รุ่นประถมศึกษา รายการไซเบอริกครอสเวิร์ดเกม ชิงแชมป์ภาคตะวันออกและภาคกลาง ณ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา จังหวัดชลบุรี รางวัลถ้วยพระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส ในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลเยาวชน รวมพลังต้านยาเสพติด วันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี 2554 การแข่งขันกระโดดเชือกชิงแชมป์มือใหม่ ของมูลนิธิหัวใจ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เหรียญทอง รุ่นอายุ 9 ปีชาย ประเภทลีลา เหรียญทอง รุ่นอายุ 10-14 ปี ประเภทดับเบิลดัชลีลา เหรียญทอง รุ่นอายุ 10-14 ปี ประเภทบุคคลเร็ว เหรียญทอง รุ่นอายุ 10-14 ปี ประเภทคู่ลีลา เหรียญทองแดง ประเภทบุคคลเร็ว เหรียญทองแดง ประเภทดับเบิลอินดอร์ เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นประถมศึกษา ผลงานจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปี 2553 ภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 1. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิง 2. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันร้องเพลงคุณธรรม 3. รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันวาดภาพด้วยคอมพิวเตอร์ สำหรับเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้ ผลงานจากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 61 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2554 1. ชนะเลิศการแข่งขันประติมากรรมลอยตัว ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น 2. ชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ผลงานการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ 61 จังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีการศึกษา 2554 เหรียญทอง การแข่งขันประติมากรรมลอยตัว ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น เหรียญเงิน โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ซึ่งความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากความร่วมมือ ร่วมคิด ร่วมทำ ของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่าน ที่รวมพลังตั้งปณิธานที่ว่า มุ่งมั่นสู่มาตรฐาน และความเป็นเลิศขององค์การ คือปณิธานของเรา
มโนรมแดนดินถิ่นสุขสันต์ รวมสัมพันธ์ผดุงทุ่งสุขลา ผลิตนักเรียนเรียนดีมีจรรยา การกีฬาเราก็เล่นไม่เว้นวัน พวกเรานี้มีเลือดชมพูเขียว กระชับเกลียวเข้มข้นแข็ง